ไปรอจ้วง
เออ ดู
เปิดไอ้นี่กัน เปิด หัวใจกัน
มันจะลืมเปิด
มันโดน nerf มั้งหัวใจหรือเปล่าเป็นแต่ก่อนแล้วก็ไม่รู้นะที่ว่ามันผลิตได้แค่สามหัวใจต่อรูปปั้น รูปปั้นแล้วหัวใจ
มาเลยโดนยา
ฟาร์มแหละโดบยารอแล้ว
ยาเลยยาอยู่ไหนวะ
จ้วงมันเลย <laughs> จ้วงมันเลย
ไหนวะ
กำลังลอยขึ้นมา ไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
ลอยสูงสูงเนาะ เอาแยกล่างแล้ว ล่างจริงโอ้ยจบตีโดนล่างจริงแค่ตัวเดียวเอง เอาไวเวิร์นมาไงเนี่ย
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยแรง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 
ดูไม่รู้ไอ้นี่
ต้องลงอีก ไวเวิร์น what the fuck อ่ะไปไหนละยัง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  ผมแยกล่างก่อนโอ้โหตีตีโดนล่างปลอมอีกแล้ว เป็นสามล่างแล้ว ลงต่ำก่อนมันสูงเกินไป
เดิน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 
แยกล่างอีกแล้วตีล่าง ก็ไม่ค่อยเฟลเท่าไหร่ โอ้โหมังกร เหลือเลือดอยู่หมื่นหก อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวตัวไหนตัวล่างจริงวะโอเคตัวนี้ล่างจริง โอ้ห้าล่างแล้ว มังกรมันเชิญ มังกรไอ้นี่อันเชิญมา ต้องลงต่ำรอบอยู่สูงกันไป
เออ เออ โอ้
เรียงไล่อีกแล้ว เออ เรียบร้อย โอ้
เมื่อไหร่ไม่กลับเลยอะมาขอพุ่งสี่คูณแล้วไม่มาเลยอะ
โอเคเปิดดูเสาสิ โซล่าอยู่ข้างๆเลย วอทิกอยู่โน่น โอ้โห ฮอลโลคือเนบิวล่า เนบิวล่าอยู่ฮอลโล jungle คือวอทิก ส่วนเสาปืนอยู่ อยู่ jungle
เสาผี
ข้างๆก็เป็นเสาไอ้นั่นเลยโซล่าเนี่ย
เสียดายเขาบูชากันเยอะ
บูชากันเยอะ
เราต้องไปเลยเหรอ
ต้องเลือกเสาว่าจะไปเสาไหนก่อน
แล้วแต่ เราใกล้สุด
เสาใกล้สุดก็เป็นโซล่า ที่ต้อง
บินไม่ได้ อุปสรรคคือคุณจะไม่สามารถบินได้ เมื่อคุณไปแถวนี้ หมายความว่าคุณถึงคุณจะบินไม่ได้แล้วคุณจะต้องเดินอีกอย่าง
เสาใกล้บ้านเหรอ
เสาไหนก็ไปเถอะ
เสาเวทก่อนละกันมั้ง
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ฮอนโล
โอ้สายเพลงก่อนเสย
อ้าวแล้วก็ค่อยไปต่อที่นั่นไง ก็ค่อยไป jungle ต่อไงสายลิง หรือเปล่าวะ
อ้าว ไม่เป็นไร
จะเคลียร์ไหวหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ไว้ละมั่งมีกีตาร์อยู่ โอ้โห
ทำไมเป็นสัญลักษณ์บวกวะโอ้
มาแล้วเหรอ <coughs> เข้าใกล้เข้าใกล้ลำบากเลย
ไม่เข้าใกล้ลำบากเลยพี่นี่ก็อย่างที่เห็น เป็นรูปบวก
อ๋อหรือว่าเสานี้บินได้นี่หว่า มาเลยเนบิวล่าอยู่ตรงไหนเนี่ย โดนอะไรเนี่ย damage โคตรเจ็บเลย <coughs> อยู่ตอนนี้ก็อาจจะโดนตีจนขิดก็เรื่องปกติไปแล้ว <laughs> ข้างๆร้อยตัว เนื้อไม่น่าจะไหวอะอยู่ตรงนี้ <laughs> เราคงสร้างบ้านให้มันอยู่ไม่ได้
คอยอยู่ข้างบนนะ
ใส่เซตดูดเลือดช่วยอยู่นะ ถ้าอยู่ใกล้พอนะ
โอ้ตัวอยู่ไหนไม่รู้เลย
เขาอยู่กลางเสาเลย
ไม่อยู่กลางเสาอะ
เขาอยู่กลางเสาสีม่วงเลย
ไหนวะ
ไม่ต้องบินเข้ามาอีกอะ
สวิงเขายังจะมองรอบๆอยู่ ไหนวะแล้วคุณเสาไม่มีอ่ะ
ทะเลทะเลทรายอะ
เขารอจนเจอ
ยี่สิบเอ็ดตัว อ่ะแต่ว่าไพลอนมาเหรอ
มา
<laughs> บินโผล่ฝั่งนู้นนะ
พอรัก
<laughs> อีกเจ็ดตัว สี่ตัว หนึ่งตัว โอเคโดนตีเสาไป <laughs> โอเค อ่ะเออ เอ้ายังไม่ได้เล่เลย
จบแล้วเหรอ
<laughs> บอสเสาแตกไปแล้วหนึ่งเสา เดี๋ยวเราต้องบินไปเอาแร่ด้วยว่าแร่ drop ไปแล้ว กลางอากาศเลย
จ้าบ
<coughs> แล้วก็ไปวอเทคต่อก็คือเสา สายปืน ก็คือฝั่งขวาเนี่ยไปอีก jungle ที่ตัวเกียกไง <coughs>
จะตายตอนจบ เรื่องเลย
โดนยิงตอนจบ ว้าไพลอนเหรอ อ่ะ
เอ้าไม่ได้บินนะ จะบินแต่ว่าวีเดียวกดไปโดนมันนั่นนะไม่กว่า
<laughs>
ตาย
เสาวอเทคเรามีบ้านตรงไหนวะ
โอ้ยเปิดมาอยู่ยังเกินจะเห็นแล้ว
อยู่ข้างล่าง save ทันไหมเนี่ยโอเค save ทัน save ทันกินยาวับมาก็ได้ อ่าไม่เปิดสีใช่ไหมเนี่ย
เปิด
ไม่เป็นไรไพลอนยังใช้อยู่ <coughs> โอ้โหเสาอยู่ข้างบ้านเลยเหรอ เดี๋ยว มันวาร์ปมาได้ด้วยยิงมัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อ๋อ <coughs> ระวังเวลาจะยิงไอ้มอนตัวนี้ทำให้เราบินลำบาก เออ <coughs> ใจเย็นพี่ผมยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยโอ้ <coughs> ออกจากบ้านก่อน <coughs> มีตาฟ้าด้วย
โอ้ยจะตาย
โอ้ย
อ้าว
<coughs>
เออ
กำลังจะกดสลับหมวก
เย็นเย็นเย็น
ปกติของบอสเสา
ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้ก็
<laughs> โอ้ เพิ่งบินขึ้นมาเอง โอ้ damage แรงนี่ร้อยห้าสิบกว่า
โอ้
เอ็ม พี ซี บอกว่าที่ผิดอะไร คือคือด็อกเตอร์ตัวเจ็บ สองตัว ก็อาจจะไหว <laughs> อีกตัวเดียว
ไม่ นี่แค่ได้ยิงเขาอยู่ ตัวเดียว
<laughs>
โอ้ยยิงยิงยิงผมยิงโคโยเลย อะไรโคดี นะ เรื่องมันเป็นดีอ่ะ ไม่ผ่านเลย แต่ทาง
กำลังตีเสาอยู่ เลือดสามพัน แปดร้อย เสาแตกเรียบร้อย
เขา
ขมอนด้านซ้ายจะกลับไปคาบอาวุธของเสาก่อนไหมล่ะ
โอ้ยรันทดจังเลย เขาสิ
คาบอาวุธของประจำตัวก่อน
ไม่ได้อะไรเลย
มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เจ้า
อ่ะ ต่อไป
คืออะไรอ่ะ
ปืนของบอสเสา
ดีอ่ะ
ก็เป็นปืนที่ดีกว่าตอนนี้ <coughs>
ดีกับปืนแทนทูล่า ไม่ตีบวกก่อนเลย
ไปตีบวกก่อนก็ได้
ตีบวกก่อนเพื่อความมั่นใจ
โห
เอาบวกทำแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำแต่ก่อนเดี๋ยวเอา ของไปตั้งก่อน ของมันเยอะนิดนึง รีลิก ของเขาน่าจะได้ทำสองอัน อ่ะว่าผิด
ตีมาระดับอะไรนะ
ดอนไอ้ดอลลี่หรืออะไรวะ
เดียว
อันเลียว เรียกเป็นชื่อปลาเลยดอลลี่ โอเคครับอาวุธเวทสองอันโอ้โห
เอออันเดียว
เปิดมาก็ติดลบเลย กล่องไม่ว่างเท่าไหร่แฮะ เอาเก็บไว้ก่อนนี้ก่อนละกัน กล่องแรก <coughs>
ตามมา
ป้าก็เจอเลยใช่ไหมเนี่ย เตียงนอนยังไง
ไอ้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 เย้
<laughs>
ยังใครวะเนี่ย
อยู่บ้านข้างล่าง
ไม่เป็นขัน เข้าใจโอ้โหขัน เรามาได้เนี่ย
แต่คุ้มกันอยู่ โอ้ยหนัก แรงอยู่แล้ว อยู่นิ่งไม่ได้ เสาตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้ <laughs> เจอหนอน ดีนะเซฟทัน โอ้ สายยิงนี่รู้สึกคิวจังเลย ใช้ปืนอะไรวะ อ๋อปืนเสา แกออกไปกัดมัน โอ้ย มีตอนแหว่ง ก็แรงจังเลย โอ้ย มันมีหนอนบินตาม <coughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ อุ้ย <laughs> สามร้อย สายสายยิงไม่คิวจังเลย สายยิงไม่คิวจังเลย สายไว้อย่างไรนี้ไม่ค่อยคิวซะเลย อืมกินมานาเอาเรื่องนึง เลเซอร์ปะ อืม
คือเลยไม่ไม่ได้ยังไง
ตอนนี้เสาปลดแล้วแหละ
แล้วยังเกียรติภูมิแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
หนอนสามร้อย
ใช่
แต่ไม่เป็นไรอาวุธเวทเจาะเสาไปแล้ว เจาะไปครึ่งหนึ่งแล้วไง เดี๋ยวมือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ด รับมาได้ไม่ใช่เหรอ ไกลนะกว่าจะถึง <laughs> เสาแตกเรียบร้อย เออ
เอ๊ะ
เหลือแร่เหลือแร่เราอยู่บนฟ้าอยู่นะสามสี่เม็ด เห็นไหม
จะร้องไห้ จะร้องไห้
เหลือเสาเดียว
กับ
<laughs> ไปคนทรหด จะบินไปเหรอ
จะเดินไป
โอ้โหมันเป็นเสาที่ไม่มีที่วาร์ปด้วย ไกลอยู่นะ
โอ้โห
<laughs> เพิ่งมาขี่ไปไม่นานเลยนะขอรับจริงเป็นบ่ เราก็เป็นคอรับจริงๆ
ฟังเพลงไม่ได้
ไม่ได้เตียงมา
โอ้ยอยากกินนี้
อ่า
โอเคบ้านหลักแล้ว
บ้านหลักบ้านหลักก็ได้
ดูดิ
จะมาไม่ <laughs> เซฟดูกดไปนะโอเคเซฟได้ ลุย ไปโดนบอสไปโดนบอสจิกโอ้โหลงแป๊ดเลย <laughs> ผมมีต่ำๆไม่ว่ากันใช่ไหมครับ นอนนั่นไงบินไปแล้วนอนอยู่บนหัวเลย นี่โอเคบินต่ำๆได้ไม่เป็นไร เลือดจะหมดห อด <laughs> คนละด้านไปเลย โอ้ ลูกไฟ เฮ้ยหนอนแตก
แล้วพูดลบ ไม่ว่า ขาดเจอพี่ยิงแหละ ไม่ไหว บายบาย
หาจุดหามุมอับอยู่กัน โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ อาวุธผมไม่ได้ทะลุบล็อกได้นะพี่ใจเย็น โอ้โห โอ้ เหลืออีกยี่สิบห้าตัว เกลียดไอ้ตัวไฟมาก ลูกไฟ
เออเร็วเออ
กำลังตีเสาอยู่
หัว
เดินมาอีกอะ แต่มันนะ ไม่น่าอย่าเข้ามาใกล้ฉัน โอ้ย โอ้เสากำลังแตก
หมด
โอเค มูลอดจะเกิดเลย
ความบิดเบือน
ชะตากรรมเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะเป็นยังไงเราจากมูลอดเกิด
แล้วเราจะไปอยู่กันตรงไหนเนี่ย
เพราะชะตากรรม
แต่ละเสา
บินสู้จบ จะแพ้ชนะไม่รู้เลยแค่บินสู้ไปก่อน <laughs> ตบ จบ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 
ดีได้ยืนยิงมอนอย่างเดียวเลย เราตายนี่ เราตายนี่นี่
ใช่เราตายแน่
ตายเนี่ย ถ้าเราทำมันหลอดได้เราจะเริ่มใหม่
ก็มีแร่ของมอสเก่ามาครับที่เรียกมูลอดได้อยู่ ฉะนั้นไม่มีปัญหา แต่ลุงแกร้อยมา โอ้ภาพมิติบิดเบือนโอ้ อือขาวจัว เป็นไปได้ก็อยากให้เลงไม่ตายไม่ผ่าน
มันก็ห่างกันนะ
ใช่เขาเดินข้ามไปได้ให้ตีหน้าผาก
มันโดนดึงเลยอ่ะ
ปากมันดึง โอ้เลเซอร์เลเซอร์
ปาก
ใช่ <coughs>
โดนดึงตั้งแต่ต้นเลยอ่ะไปไหนไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออจ้า เออได้ได้คิวเรียก
โอ้อาเลเซอร์
โอ้
<laughs>
ย
ปกติเลยเราไม่ได้ตั้งแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะเราแค่จะมาเคลียร์เสา